สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้นะ Kaikhan Banthung สิพาทุกๆคนนะ ไปอยู่บ้านพักริมทะเลเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งการมาเที่ยวมารีแลกซ์ของเฮานี่เฮาก็อยู่ไปหม้องละสองคืนสามคืนเนาะค่ะเนาะ ก็คือแล้วแต่เวลาของเฮานั่นล่ะ คือเวลาน้อยเฮาก็อยู่ตามแพลนเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับบ้านพักริมทะเลนี่เฮาก็สิไปอยู่ประมาณสามคืนเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองโยอินซูเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ ทางตอนขึ้นมาทางตอนเหนือของฟินแลนด์นะ แต่บ่ทันเหนือสุดนะ อยู่ช่วงกลางๆนั่นล่ะ สำหรับเมืองโยอินซูเนาะ แต่ว่าก่อนที่เฮาสิไปอยู่หั้นนะ เฮาก็ต้องหาเสบียงก่อนเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung นะก็ได้เข้ามาในเมืองเนาะค่ะนี่ เข้ามาในเมืองโยอินซูนะ เฮาก็ต้องมาเตรียมเสบียงก่อน ก่อนที่เฮาสิไปอยู่หั้นเนาะ สามวันสามคืนในการอยู่หั้นก็คือเฮาบ่ต้องออกมาอีกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เรื่องอาหารการกินนี่เฮาก็ต้องเตรียมไปให้พร้อมเนาะค่ะ นี่เนาะ สำหรับบรรยากาศของเมืองโยอินซูเนาะค่ะนี่ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะที่โดดเด่นแล้วก็สวยงามนะสำหรับเมืองโยอินซู เพิ่นมีโกลีนำนะ โกลีนี่ก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ เป็นหม้องท่องเที่ยวของคนอยู่นี่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะวิวบรรยากาศข้างทางเนาะ เฮากะมาถึงแล้วเนาะค่ะนี่นะสำหรับบ้านพักริมทะเลเนาะค่ะเนาะ เฮาสิอยู่นี่สามวันสามคืนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับเมืองฟินแลนด์เด้อ Kaikhan Banthung อยากจะบอกว่าเห็ดน่ะหลายหลาย บ่ว่าแต่ไปอยู่ไส ป่าเห็ดป่าบลูเบอร์รี่เนาะค่ะเนาะ ทั้งเห็ดทั้งบลูเบอร์รี่ ขอให้แต่ย่างน่ะ ขอให้แต่ลงรถน่ะ ก็คือข้างทางน่ะเต็มอยู่ เพิ่นขึ้นชื่อเป็นเมืองบลูเบอร์รี่อีหลีสำหรับคนฟินแลนด์เนาะ สำหรับเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ นี่นะสำหรับคนฟินแลนด์เพิ่นสิมีบ้านพักตากอากาศอยู่ริมทะเลนะ ที่ซูมให้เบิ่งอยู่นั่นนะ ฝั่งพู้นพู้นเนาะ ฤดูร้อนเนาะ เพิ่นกะสิพากันมาอยู่นี่ล่ะ สำหรับคนฟินแลนด์เพิ่นกะนิยมมาอยู่บ้านพักตากอากาศกันในช่วงฤดูร้อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะสิพาทุกๆคนย่างเบิ่งเห็ดเด้อ ขอบอกว่าถ้าแม่นว่าเกิดขึ้นข้างทางนี่ คันแม่นว่าเกิดขึ้นตามทางรถน่ะ เขาแล่นเหยียบอีหลีเดะนี่นะ เบิ่งแหน่ เป็นเห็ดผึ้งหวานเด้เนี่ย ดอกยังงามเลยล่ะ ออกมาแบบ หือ เห็นแล้วก็ตื่นเต้นเนาะค่ะนี่นะ เห็ดผึ้งหวานเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าสำหรับคนอยู่นี่น่ะเนาะ คือเพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นว่าเห็ดน่ะเกิดขึ้นแบบนี้เนาะ ก็คือเกิดขึ้นตามบ้านพัก เกิดขึ้นตามข้างถนนหนทางแหน่จั่งซี้นะ เพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะ ก็เว้าง่ายๆว่าเพิ่นบ่อึดบ่อยากเห็ดน่ะ ก็ย่างเข้าไปในป่าลึกๆแหน่เพิ่นก็มีเห็ดกินแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าแม่นเกิดขึ้นแบบนี้น่ะ เพิ่นก็บ่กินดอก เพิ่นก็เก็บไปถิ้มเนาะค่ะ นี่นะ สองดอกเด้อยู่นี่ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะ เพิ่นเก็บไปถิ้มเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าคันปล่อยให้มันเฒ่านะ มันสิมีกลิ่นมากเลยนะ มันสิเหม็นเหม็น เหม็นไปทั่วเลยน่ะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเป็นเห็ดชนิดนี้นะ เพิ่นสิเก็บถิ้มนะ ถ้าเป็นอีกเห็ดชนิดหนึ่งน่ะ ก็ปล่อยให้ตายไปตามธรรมชาตินั่นล่ะ มันสิบ่มีกลิ่นนะ ยกเว้นเห็ดชนิดนี้นะ กลิ่นแรงมากเลย ถ้าเกิดขึ้นมาเพิ่นก็เก็บไปถิ้มละนี่ นี่เนาะ สำหรับบรรยากาศของบ้านพักบริเวณนี้เนาะค่ะ การมาถึงมื้อแรกของเราเนาะ ก็คือเบาๆไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็คือมีการดื่มชากาแฟไปก่อนนี่ล่ะ อาหารการกินก็มีเค้กเนาะค่ะเนาะ ก็กินไปก่อนเนาะค่ะ หลังจากกินแล้วนะ Kaikhan Banthung นะ สิพาทุกๆคนมาย่างเลาะเบิงบ้านพักแถวนี้เนาะค่ะเนาะ ก็คือบ้านพักแถวนี้นะ บริเวณนี้นะ ที่ Kaikhan Banthung มานี่ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเป็นของส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ คือหลายๆคลิปที่ผ่านมานะ บ่ว่าสิเป็นบนเกาะ บ่ว่าสิเป็นในป่าเนาะ Kaikhan Banthung นะ พาย่างป่า ก็เป็นของรัฐบาลนะ เป็นบ้านพักของรัฐบาล ก็คือหลายๆคลิปที่ผ่านมานะ เป็นของรัฐบาลเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะ เป็นของส่วนบุคคลเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ถ้าแม่นว่าผู้ใดสิมานี่ ถ้าเป็นของส่วนบุคคลนี่มันก็ต้องมีรายจ่ายเนาะค่ะเนาะ ก็คือบ้านเฮาแหละ ไปแล้วก็ต้องไปเช่ารีสอร์ทรีสอร์ทเขาอยู่จั่งซี้เนาะ ถ้าไปอยู่ของรัฐบาลน่ะ ก็สิบ่ได้จ่ายค่าใช้จ่ายในการค่าเช่านะ เราก็เตรียมอาหารเตรียมหยังมากินนะ แต่ว่าสถานที่คือเรามาใช้ฟรี ถ้าเป็นของรัฐบาลเนาะค่ะ แต่ว่าคลิปนี้นะมันเป็นของส่วนบุคคลเนาะค่ะ นี่นะ ก็เป็นชายหาดเล็กๆนะ สำหรับบ้านพักอยู่นี่เพิ่นก็สิมีอยู่สองหลังสามหลังนี่ล่ะ เฮาก็มาช่วงฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็คือบ้านพักอยู่นี่นะ หน้าหนาวมาเพิ่นสิบ่มีคนอยู่หรอกนะ เพราะว่าหน้าหนาวมาบริเวณแถวนี้นะ มันสิเป็นน้ำแข็งเบิดเลยนะ เพิ่นก็เข้ามาบ่ได้ดอกสำหรับฤดูหนาวน่ะ เบิ่งแหน่ พาเบิ่งเห็ดเนาะนี่นะ เกิดขึ้นไปทั่วอีหลีสำหรับอยู่นี่ ขอให้แต่ย่างน่ะ นี่ ขอให้แต่ย่างแหละ เห็นไปทั่ว เกิดไปทั่ว นี่นะ อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากเนาะค่ะเนาะ ปุ่น เต็มอยู่ เกิดไปทั่วอีหลีสำหรับเห็ด กะอย่างที่ Kaikhan Banthung บอกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องว่า ถ้าเป็นฤดูหนาวนะ บริเวณแถวนี้นะสิมีแต่หิมะ การเข้ามาการคันบ่มีไอ้นั่นนะ มีรถหิมะนะ บางคนเพิ่นก็เข้ามาได้นะ บ้านพักตากอากาศเพิ่น เพิ่นมีรถหิมะเนาะ เพิ่นก็ขับรถหิมะนั่นล่ะเข้ามา สำหรับบางคนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะ ถ้าบ่ได้มีรถขี่ในหิมะนะ เพิ่นก็บ่เข้ามาดอก เพิ่นก็คือเพิ่นก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ หน้าฤดูร้อนมานี่หิมะละลายแล้วเพิ่นจั่งค่อยมาใช้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับบ้านพักตากอากาศ บางหลังก็มีไฟนะ บางหลังก็ใช้โซลาร์เซลล์ หลังใดที่ไฟบ่ถึงนะ เพิ่นก็ใช้โซลาร์เซลล์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่ว่าไฟสิถึงบ่ถึงของไผของมันเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบริเวณบ้านพักเนาะค่ะ บ้านพักตากอากาศ ที่เห็นหลายๆหลังนะบ่แม่นว่าเป็นบ้านพักทุกหลังนะ ก็คือว่าเป็นหม้องนอนแหน่ เป็นหม้องเก็บฟืนแหน่ เป็นหม้องเซานาแหน่จั่งซี้เนาะ ที่เราเห็นหลายๆหลังน่ะ ก็สิเป็นบ้านพักจริงๆนี่ก็สิอยู่ประมาณสองหลัง สามหลังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นอกนั้นก็สิเป็นหม้องเก็บฟืนแหน่ล่ะ เป็นหม้องเซานาแหน่ล่ะ อย่างที่บอก นี่เนาะ เราก็มีการอยู่การกินอีกเนาะค่ะเนาะ หลังจากกินแล้วนะ Kaikhan Banthung สิพามาย่างเบิ่งไอ้บลูเบอร์รี่เด้อค่ะนี่ สำหรับบลูเบอร์รี่นี่ก็ดกนะ เกิดไปทั่วเกิดข้างทางนี่ล่ะ เต็มไปเบิดดอก นี่เนาะ ข้างทางจั่งซี้ล่ะ ก็ดกอยู่นะ สำหรับบลูเบอร์รี่ แต่ว่าที่เจ้านะ คันเกิดข้างทางจั่งซี้ที่เจ้าบ่เก็บกินดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่เจ้าสิเข้าไปในป่าลึกกว่านี้เนาะ ก็คือมันบ่มีฝุ่นน่ะ ความหมายคือมันบ่มีฝุ่นน่ะ ไปเก็บในป่าลึกมันสิบ่มีฝุ่นเนาะค่ะ นี่ล่ะ กิจกรรมอยู่นี่เนาะค่ะ ก็คือ การมาอยู่ของเฮานะ เฮาบ่ได้มีหยังเฮ็ดมากมายเนาะ เฮาก็มาบินโดรนเล่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาอยากเห็นภาพมุมสูงของอยู่นี่ เฮาก็บินโดรนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาอยากเห็น เฮาก็ลองนี่ล่ะ ลองบินโดรนเบิ่งเนาะ สำหรับโดรนของเฮาก็ตกน้ำไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ ตัวที่สองนี่ล่ะที่เฮาเอามาบินเล่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยากเบิ่งเนาะ อยากเห็นภาพมุมสูง อยากเบิ่ง เฮาก็อยู่นี่ก็มาพักผ่อน ก็คือมันบ่มีหยังเฮ็ดนั่นล่ะ ก็คือมาใช้ชีวิตนี่ล่ะ นี่เนาะ นี่ก็กลับมานะ ใช้เวลาบ่โดนดอกแบตแต่ละโตเดี๋ยวก็เบิด แล้วก็กลับมาหม้องเก่าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สิบห้านาทีเนาะค่ะ สำหรับแบตแต่ละก้อนน่ะ สิใช้เวลาอยู่สิบห้านาทีล่ะ พอแต่แบตใกล้สิเบิดนะ โดรนก็สิกลับมาหม้องเก่าเนาะ เนี่ย เฮาก็บินขึ้นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ